ตอนนี้ก็ผ่านไป 1 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสเปรย์ฉีดไล่หนูนะครับมาฉีดในห้องเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับผมซื้อมาทีเดียว 3 กระป๋องเลยนะครับ สำหรับสเปรย์ฉีดไล่หนูนี้นะครับ จะมีก้านด้วยนะ ก้านยาวๆแบบนี้นะครับผมจะทำให้เข้าซอกได้ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวจะเริ่มฉีดเลยนะ ก็ไล่ฉีดนะครับผมบริเวณที่เป็นซอกเป็นมุมนะครับ บริเวณที่เราคิดว่าหนูจะเข้ามานะครับ เราก็ฉีดลงไปได้เลยนะ เนี่ยก็ฉีดแบบนี้นะครับ ตามซอกตามมุมนะครับ บริเวณซุ้มล้ออะไรพวกนี้ บริเวณที่หนูจะขึ้นมานะครับผมแต่ตอนฉีดนะครับผมก็อย่าลืมนะใส่หน้ากากด้วยนะครับ ส่วนกลิ่นนะจะเป็นกลิ่นแบบเปปเปอร์มินต์นะครับผมฉีดยันซุ้มล้อหลังเลยนะครับ หาฉีดตามซุ้มล้อนะครับผมบริเวณที่หนูจะขึ้นไปนะ ส่วนใหญ่หนูก็จะขึ้นบริเวณจากล้อนี่แหละ ฉีดไปได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานก็ง่ายๆแบบนี้นะครับสำหรับสเปรย์อาร์ตไล่หนูตัวนี้นะครับผมใช้อยู่ประจำเลยนะ เราสามารถฉีดในห้องเครื่องนะครับ กี่วันก็ได้นะครับเอาที่สะดวกเลยนะ จะ 7 วันก็ได้ 15 วันก็ได้ 30 วันก็ได้นะครับสำหรับสเปรย์ไล่หนูอันนี้นะครับจะมีกระบอกฉีดแบบยาวแบบนี้ด้วยนะครับทำให้เข้าซอกมุมได้ดีนะครับเมื่อเราใช้เสร็จแล้วนะครับเราสามารถพับเก็บได้นะครับจะอยู่แบบนี้เลยนะครับสำหรับ 1 กระป๋องนะครับจะมีปริมาตรอยู่ที่ 300 มิลลิลิตรนะครับสเปรย์ไล่หนูของอาร์ตอันนี้นะครับมีส่วนผสมของน้ำมันเปปเปอร์มินต์ด้วยนะครับเวลาเราฉีดนะครับเราจะได้กลิ่นเหมือนเปปเปอร์มินต์ด้วยนะครับถ้าใครติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับผมจะสังเกตได้นะครับผมว่าผมใช้ตัวอาร์ตเนี่ยอยู่ประจำเลยนะครับก็ตั้งแต่ใช้มานะผมก็ยังไม่เจอปัญหาแบบว่าหนูเข้ามากัดสายไฟในห้องเครื่องเลยนะครับผมท่านใดอยากได้สเปรย์อาร์ตแบบนี้นะครับสามารถกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ